สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนทางสู่อาชีพในฝัน และในวันนี้รายการของเราจะนำเสนอการเป็นพิธีกรมืออาชีพค่ะ พิธีกรคือบุคคลที่มีหน้าที่พูดในงานพิธีทั้งที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการ การเป็นพิธีกรที่ดีนั้นไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์เท่านั้น แต่เป็นการแสวงหาศาสตร์เพื่อพัฒนาการพูดและต้องได้รับการฝึกฝนจนเกิดความชำนาญ หน้าที่ของพิธีกรไม่ได้มีเพียงการเป็นผู้ดำเนินรายการบนเวทีเท่านั้น พิธีกรจะต้องเป็นผู้รู้รอบและทำความเข้าใจในเนื้องานนั้นๆ กล่าวคือต้องร่วมประชุมกับสมาชิกผู้ร่วมจัดงานเพื่อทำความเข้าใจในแต่ละรายละเอียดของงานทั้งหมด ลักษณะที่สำคัญของการเป็นพิธีกรจะต้องมีหัวใจนักพูด ซึ่งสรุปได้ 14 ประการคือ ประการที่ 1 มีความมั่นใจ ความมั่นใจเป็นสิ่งสำคัญที่พิธีกรพึงมี พิธีกรสามารถสร้างความมั่นใจได้จากการสั่งสมประสบการณ์ ประการที่ 2 มีความภูมิใจ พิธีกรเป็นบุคคลสำคัญ ผู้ที่ได้รับมอบหมายให้เป็นพิธีกร นอกจากจะได้แสดงศักยภาพด้านบวกของตนแล้ว พิธีกรยังเป็นตัวแทนของงานหรือองค์กร โดยมีหน้าที่จัดการควบคุม ให้ลำดับของงานดำเนินไปตามแผนที่วางไว้ ประการที่ 3 มีความตั้งใจ การเป็นพิธีกรที่ดีต้องอาศัยความตั้งใจในทุกขั้นตอนของงาน ตั้งแต่ต้นจนจบไม่ใช่เพียงความตั้งใจในวันที่ปฏิบัติงานเท่านั้น กล่าวคือ ต้องตั้งใจเข้าร่วมประชุมงาน ตั้งใจหาข้อมูล ตั้งใจเขียนบท เป็นต้น ประการที่ 4 มีความใส่ใจในการใช้ภาษา ภาษาเป็นหัวใจสำคัญของงานพิธีกร การเลือกใช้ภาษาให้ถูกต้องและมีความเหมาะสม จึงเป็นสิ่งสำคัญที่พิธีกรต้องใส่ใจ เลือกสรรคำให้ถูกต้อง รวมทั้งการออกเสียงอักขระวิธีที่ถูกต้องด้วย การที่ 5 มีความสนใจใฝ่รู้ พิธีกรที่ดีควรเป็นผู้ที่แสวงหาความรู้ตลอดเวลา การเป็นนักคิด นักวิเคราะห์ และการแสวงหาคำตอบในสิ่งที่ตนยังไม่รู้ ด้วยการอ่าน การดู และการเป็นผู้ฟังที่ดี จะส่งผลให้เป็นผู้รอบรู้ และมีความรู้รอบ ประการที่ 6 มีความจริงใจ ความจริงใจด้วยการเลือกคำพูดที่มีความหมาย โดยปราศจากข้อมูลที่เป็นเท็จ หรือการบิดเบือนข้อมูลให้ผู้ฟังเข้าใจผิด การแสดงออกท่าทาง สีหน้า น้ำเสียง หากแสดงออกด้วยความจริงใจ ผู้ฟังย่อมเกิดความประทับใจ ประการที่ 7 มีความแน่ใจ การเป็นพิธีกรที่ดีคือการเป็นผู้มีไหวพริบในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แม้ว่าพิธีกรจะมีกำหนดการและบทพูดที่เตรียมมาแล้ว แต่ในความเป็นจริง ข้อมูลบางอย่างอาจเปลี่ยนแปลงได้ การสื่อสารในแต่ละครั้ง พิธีกรจึงควรตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง ประการที่ 8 มีจิตใจดี การฝึกตนให้เป็นผู้ที่คิดก่อนพูด วิเคราะห์ แยกแยะ เป็นผู้มีเหตุมีผล ไม่ด่วนคิด ด่วนตัดสินใจ เป็นหลักการสำคัญในการพัฒนาด้านจิตใจ จิตใจที่ดีย่อมมาจากทัศนคติที่ดีทั้งต่อผู้คนและข้อความที่ได้รับ ประการที่ 9 เตรียมพร้อมและจดจำเนื้อหาให้ขึ้นใจ พิธีกรมีหน้าที่นำสารจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นกำหนดการ ความต้องการของผู้จัดงานและฝ่ายต่างๆ พิธีกรควรตรวจสอบกับบุคคลฝ่ายต่างๆ ให้ถูกต้องและเข้าใจ โดยจดจำเนื้อหาทั้งหมดให้ขึ้นใจด้วย ประการที่ 10 สื่อสารได้ตรงใจผู้ฟัง การสื่อสารให้ตรงใจผู้ฟังเป็นสิ่งสำคัญ นอกจากบรรลุวัตถุประสงค์ในการพูดครั้งนั้นๆแล้ว การเลือกใช้คำให้ตรงกับสถานการณ์และกลุ่มผู้ฟัง ยังสร้างความประทับใจให้แก่ผู้ฟังอีกด้วย ประการที่ 11 มีความใจกว้าง เปิดรับฟังคำติชม การเป็นนักพูดที่ดีต้องเป็นผู้ฟังที่ดีด้วย พิธีกรที่ดีต้องเปิดใจกว้าง พร้อมที่จะรับฟังคำติชมของผู้ฟัง ผู้จัดงาน และผู้ที่เกี่ยวข้องอื่นๆ เพื่อนำมาปรับปรุงตนเองในการเป็นพิธีกรครั้งต่อไป ประการที่ 12 สารบางสารควรเก็บไว้เพียงในใจ การคิดก่อนพูดและไม่ต้องพูดทุกอย่างที่คิด ความจริงหรือความรู้สึกบางอย่าง ที่ไม่จำเป็นและไม่เป็นประโยชน์ ก็ไม่ควรพูด การเป็นพิธีกรเป็นเพียงผู้ให้กำหนดการ เป็นไปตามลำดับและเสร็จสิ้น ดังนั้นการใช้ความรู้สึกหรือการแสดงความคิดเห็น ควรใช้เท่าที่จำเป็นหรือให้น้อยที่สุด ประการที่ 13 สร้างความประทับใจ การมีบุคลิกภาพที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส แต่งตัวให้ถูกต้องตามสถานการณ์และลักษณะงาน ใส่ใจดูแลตนเอง เช่น ทรงผม ความสะอาด การเลือกใช้เสื้อผ้า และอื่นๆ จึงสามารถดึงดูดและสร้างความประทับใจให้แก่ผู้ฟังได้ และประการสุดท้าย ทำความเข้าใจ การเข้าใจรูปแบบงาน ธรรมชาติ และองค์ประกอบของการสื่อสารในครั้งนั้นๆอย่างถ่องแท้ จะช่วยให้พิธีกรเข้าใจและเลือกใช้ภาษาได้อย่างถูกต้อง การเข้าใจวัตถุประสงค์ของผู้จัดงาน รวมทั้งการเข้าใจลำดับขั้นตอนในกำหนดการจึงเป็นสิ่งจำเป็น หัวใจสำคัญของการเป็นพิธีกรที่ดีนั้น การรู้เพียงหลักการหรือทฤษฎีไม่เพียงพอ การลงมือปฏิบัติจริงเป็นสิ่งที่สำคัญ ผู้เป็นพิธีกรควรแสวงหาโอกาสที่จะเป็นพิธีกรอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้มีประสบการณ์จนก่อเกิดทักษะและความเข้าใจ สุดท้ายนี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านโชคดีบนเส้นทางสู่พิธีกรมืออาชีพค่ะ